เมื่อถึงวิมานฉิมพลี พญาครุฑก็ร่ายเวทมนตร์เปิดประตูแล้วเดินไปนั่งบนแท่นทองอันเรืองรอง พร้อมกับกล่าวว่า แม่กากีผู้ลือโฉม เราลักพาตัวเจ้ามาจากนครพาราณสี มาอยู่ในวิมานฉิมพลีเป็นเวลา14 วันเข้าแล้ว เจ้าจงบอกความจริงแก่เรามา นอกจากเราแล้วยังมีใครแอบมาอยู่กับเจ้าบนนี้อีกบ้าง กากีฟังแล้วก็ตกใจ แต่ก็ยังปากแข็งกล่าวแก้ตัวว่า ตั้งแต่พี่พามาชมสมบัติทิพย์อันลอยลิบลิ่วกลางฟ้าอากาศเช่นนี้ ฉันก็อยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกามาตลอด ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาใกล้เลยสักคนเดียว พญาครุฑฟังกากีตอบคำถาม รู้ว่านางกำลังโกหก จึงพิโรธโกรธกริ้ว ประหนึ่งว่าฟ้าคะนอง แล้วด่าออกไปว่า ดูเจ้าคบชู้สู่ชาย จนชายชู้เบื่อหน่ายแล้วจากไป เสียแรงที่เราอุตส่าห์รักสงวนดั่งดวงใจ เจ้าก็ยังไม่รู้สึกสำนึกบาป เจ้ารู้หรือเปล่า ชู้ของเจ้าเราจับได้แล้ว มันก็คือนาฏกุเวร ดูสิเจ้าจะแก้ตัวว่ายังไง อนิจจา พี่ไม่รักน้องแล้วหรือ จึงด่าว่าจนไม่มีชิ้นดี พี่อย่าไปฟังนาฏกุเวรมันมาก มันเฉลียวฉลาดพูดจาให้ลุ่มหลง เราควรมาพิสูจน์ความจริงให้เห็นแจ้ง ถ้าชั่วจริงก็จงฆ่าให้ตายบนวิมานแห่งนี้ อย่าพากลับไปที่นครพาราณสีให้ช้ำใจเลย ไม่ว่ากากีจะพูดอย่างไร พญาครุฑก็ไม่เอาด้วยแล้ว เพราะต้องการรักษาศักดิ์ศรีไว้ จึงกล่าวว่า กากีเจ้าเป็นหญิงเล่นลิ้น ถ้าจะเลี้ยงหญิงอย่างเจ้าไว้ ก็จะเกิดแต่ความอัปยศอดสู ความหมองมัวจะเลื่องลือไปทั่วหล้า กล่าวดังนั้นแล้วก็แปลงกายเป็นพญาครุฑอุ้มนางไปยังนครพาราณสี วางนางลงที่หน้าพระลาน กล่าวตัดไมตรีจบ ก็เหาะไปยังวิมานฉิมพลี จะเห็นได้ว่าในยามรักก็รักมาก ในยามแค้นก็แค้นมากเช่นกัน เช้ารุ่งขึ้น พระเจ้าพรหมทัตทรงเปิดหน้าต่าง ทรงชำเลืองแลลงมาข้างล่าง เห็นนางกากียืนอยู่ที่ท้องพระลาน ก็ให้รู้สึกร้อนพระทัยมาก บังเกิดพระพิโรธเป็นกำลัง และได้กล่าวว่า ผู้หญิงอย่างเจ้า ใครขืนเลี้ยงไว้ก็จะถูกตำหนิติฉินไปทุกแห่งหน ข้าจะจับเจ้าไปลอยแพในน้ำทะเล จึงจะหมดมลทินที่เขานินทา ตรัสพลางก็มีรับสั่งให้เสนาอำมาตย์จับนางกากีไปใส่แพลอยน้ำ เหล่าเสนาอำมาตย์น้อมรับกระแสรับสั่งแล้วรีบดำเนินการทันที ระหว่างแพลอยไป นางก็ร้องไห้น้ำตานองตลอดทาง แพล่องลอยไปตามกระแสน้ำ น้ำพาไปทางไหน แพก็ไปทางนั้น คนเราทำอย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว ในครั้งนั้นยังมีพ่อค้าเรือสำเภาแล่นเรือมาในทะเลเพื่อการค้า ทุกคนบนเรือต่างก็เห็นแพน้อยลอยมากลางทะเล นายเรือจึงสั่งให้คนทอดสมอสักครู่หนึ่งเพื่อลงไปดูในแพลำนั้น ครั้นเข้าไปใกล้ๆ ทุกคนต่างก็เห็นมีผู้หญิงนั่งอยู่ในแพน้อย เพียงครั้งแรกที่เห็นนางกากี แต่ละคนต่างก็มีจิตพิสมัยต่อนางจนใจแทบจะขาด กระทั่งเกิดการทะเลาะวิวาทเพื่อชิงนาง แล้วต่างคนต่างยื้อแย่งกันอย่างอุตลุด กากีเกิดความกลัวอย่างสุดขีด จึงหวีดร้องอย่างสุดเสียง นายสำเภาเห็นว่าชักจะไปกันใหญ่ จึงออกมาห้ามลูกน้องว่าอย่าให้ตีกัน แล้วนายสำเภาก็เชิญกากีลงเรือ แล้วให้ลูกเรือถอนสมอเดินเรือต่อไป นายสำเภาคิดครุ่นไปตลอดทางว่าจะทำอย่างไรกับนางดี เมื่อเห็นว่านางเป็นหญิงรูปงาม มิหนำซ้ำยังมีกลิ่นกายหอมฟุ้งตลบอบอวล จึงคิดอยากจะได้นางมาเป็นคู่ครอง จะได้มีความสุขตลอดชาติ แต่ครั้นคิดไปคิดมาก็เกิดความสงสัย ในเมื่อนางสวยสดงดงามขนาดนี้ แต่ทำไมยังถูกเขาจับลอยแพมา จึงได้ไต่ถามนางดู แม่ยอดหญิงคนสวย ไฉนน้องจึงต้องถูกเขาลอยแพมาอย่างนี้เล่า กากีฟังแล้วก็กล่าวคำโกหก ที่จริงน้องเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัต แล้วถูกพญาครุฑบินมาจับตัวไปอยู่ที่วิมานสิมพลี ขณะเล่นน้ำอยู่บนปราสาท ระหว่างที่โดนจับตัวไปนั้น น้องได้ตั้งจิตอธิษฐาน จะขอซื่อสัตย์ภักดีกับพระสวามีจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะอำนาจคำอธิษฐานทำให้พญาครุฑต้องพากลับนคร แต่พระเจ้าพรหมทัตยังทรงสงสัยไม่เชื่อคำสัตย์ของน้อง ทั้งๆที่น้องจะขอลุยไฟเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกัน แต่พระองค์กลับรับสั่งให้จับน้องใส่แพลอยมา ช่างไม่มีความเมตตากับฉันเลย ในที่สุดด้วยผลแห่งแรงอธิษฐานก็หนุนส่งให้น้องมาพบเจอกับพี่นี่แหละ นายสำเภาเกือบจะเคลิ้มไปกับคำหวานของนาง แต่เมื่อตรองดูก็กลับสงสัยว่า คนที่ถูกลอยแพมานั้น ส่วนมากจะเป็นคนชั่วเท่านั้น หรือว่านางจะชอบการมีชู้นอกใจผัว จึงถูกผัวลอยแพมา จึงทดสอบถามนางว่า ถ้าน้องยังซื่อสัตย์ต่อสามีจริงดังว่า พี่ก็ขอให้น้องลงแพลอยต่อไปดีกว่า พี่ไม่อยากจะผิดผัวผิดเมียใคร กากีรีบกล่าวตัดบทว่า ที่น้องต้องมาลอยแพอยู่อย่างนี้ ก็เพราะพระองค์ไม่ต้องการน้องแล้วน่ะสิ พี่อย่าคิดว่าน้องพูดโกหกเลย จากนั้นนายสำเภาก็ได้พูดจาเกี้ยวพานกากี จนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เสียกันเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันต่อมา นายสำเภาแล่นเรือไปสู่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง แล้วจอดทอดสมออยู่ที่ตรงนั้น พากันขึ้นฝั่งเพื่อมาบวงสรวงเทพารักษ์ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ให้การค้าขายเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีติดขัด เมื่อบวงสรวงเสร็จก็พากันไปนั่งอยู่ใต้ร่มต้นโพธิ์ต้นใหญ่ และแล้วทุกคนก็ได้เผลอหลับไป โดยไม่ทันได้รู้ตัว จะกล่าวถึงหัวหน้าโจรคนหนึ่ง ซ่องสุมสมุน500คนอยู่ในป่า ประกอบอาชีพทุจริต ด้วยการเที่ยวลักทรัพย์วิ่งราว ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ของคนที่เดินผ่านไปผ่านมา จนเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนทั้งหลาย หัวหน้าโจรได้เดินผ่านไปที่ท่าน้ำ เห็นคณะเรือสำเภานอนหลับไหลอยู่ใต้ต้นโพธิ์ สังเกตเห็นมีผู้หญิงรูปงามนอนปะปนอยู่ด้วย โดยนางนอนข้างๆนายสำเภา ซึ่งมีรูปร่างล่ำสันตัวเตี้ย ไอ้หมอนี่มีเมียสวยซะด้วย หุ่นอย่างนี้ไม่น่าจะมีเมียสวยเลย รูปร่างหน้าตาอย่างเราจะดีกว่าเสียอีก ถ้านางคนนี้มาเป็นเมียของเราจะเหมาะกว่าไอ้หมอนั่น ถ้าเราจะใช้กำลังช่วงชิงมาก็จะเสียกำลังคนไปเปล่าๆ เราควรจะใช้มนต์สะกดให้หลับไหลแล้วลักพาตัวนางไปจะดีกว่า คิดแล้วหัวหน้าโจรก็ได้ร่ายมนต์คาถา เป่าพรวดเดียวก็ทำให้คณะเรือสำเภาที่หลับไหลอยู่แล้วก็ต้องหลับไหลไปนานอีก แล้วก็เดินเข้าไปอุ้มกากีไปยังที่อยู่ของตัวเอง จากนั้นก็คลายมนต์ออก ทันใดนั้นเอง เมื่อกากีตื่นขึ้นมา มองไปเห็นแต่พวกโจรป่าน่ากลัว จึงได้ร้องไห้คร่ำครวญถึงสามี หัวหน้าโจรทำท่าทางอึกอัก พอตั้งหลักได้ ก็ได้เข้าไปปลอบโยนนาง ผัวเจ้ารูปชั่วไม่สมกับเจ้าหรอก อยู่กันไปก็รังแต่จะทำให้เจ้ามัวหมอง มาเป็นเมียพี่ดีกว่า พี่เป็นแสนคนผู้ยิ่งใหญ่ในป่านี้ ยังไม่มีคู่ครองกับใคร อยากจะมีคู่สมประสงค์ พอเห็นน้องก็รู้สึกว่าน้องเป็นยอดหญิงในราชธานี กากีฟังหัวหน้าโจรก็แกล้งทำเป็นเขินอาย แล้วก็เล่นตัว หัวหน้าโจรปล่อยให้นางกากีเล่นตัวไปตามประสาหญิง ส่วนตัวเขาจ้องจะหาช่องจะจู่โจมอย่างเดียว สุดท้ายนางกากีก็ได้เสียกับหัวหน้าโจรไปอีก จากนั้นมากากีก็อยู่กินกับหัวหน้าโจรอย่างมีความสุขเป็นเวลานานพอสมควร ต่อมาลูกสมุนโจรทั้งหลายต่างก็คิดหมายปองกากีเอามาเป็นคู่ครองของตน หลายคนคิดตรงกันแล้วหาทางฆ่าหัวหน้าโจรขณะที่นอนหลับอยู่ในตอนกลางคืน โดยไม่ทันรู้ตัว ครั้นฆ่าหัวหน้าโจรตายแล้ว สมุนโจรทั้งหลายต่างเข้ามาแย่งชิงจนฆ่ากันตายไปเป็นจำนวนมาก กากีวิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต นางวิ่งไปจนกระทั่งเข้าไปในป่าลึก ไร้ผู้คน มีแต่เสียงนกเสียงกา เสียงสัตว์ต่างๆ ร้องระงมไพร นางเดินไปร้องไห้ไป จนไม่มีน้ำตาจะไหล ระหกระเหินอยู่ในป่าตรากตรำลำบากอย่างแสนเข็ญ จะกล่าวถึงกษัตริย์พระองค์หนึ่งพระนามว่าท้าวทศวงศ์ ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองอภัยสาลี เป็นผู้มีชื่อเสียงเกรียงไกรมากในด้านการประดิษฐ์ช้างยนต์สำหรับผจญศึก ทำให้ทรงมีแสนยานุภาพเหนือกษัตริย์ใดๆ จนไม่มีใครกล้ายกทัพมารุกราน ภายหลังจากที่พระมเหสีที่เป็นที่รักของพระองค์ได้สวรรคต ทำให้พระองค์โศกเศร้าเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะผ่อนเบาอาการโศกเศร้าหงอยเหงา พระองค์จึงเสด็จไปเที่ยวป่าชมนกชมไม้ พร้อมด้วยเหล่าหมู่เสนาอำมาตย์และพระสนมกำนัล และแล้วเทวดาก็ดลบันดาลให้พระองค์ได้พบกับนางกากี เพียงแรกที่ทอดพระเนตรเห็นนางกากี ท้าวทศวงศ์ก็เกิดความรักใคร่ในตัวนางขึ้นมาทันที เมื่อพระองค์เสด็จลงจากหลังช้าง ก็ตรงเข้าไปหานางกากี กลิ่นกายจากตัวของนางก็หอมเย้ายวน จึงทำให้พระองค์รู้สึกยิ่งหลงใหลในเสน่ห์ของนางอย่างสุดซึ้ง พระองค์จึงตรัสถามนางว่า เหตุใดเจ้าจึงได้มาเดินในป่าที่นี่คนเดียว กากีตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพื่อเอาตัวรอดว่า ตัวฉันเกิดจากดอกไม้ พระฤาษีมุนีเก็บมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆ ท่านตั้งชื่อเรียกว่าเทพอัปสร ตอนนี้มีอายุได้15 ปี ยังไม่มีคู่ชีวิต พระฤาษีมุนีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ7 วันนี้ ฉันจึงโศกเศร้าเสียใจอาลัยถึงท่าน ฉันขาดญาติขาดมิตร ไร้ที่พึ่งพา ได้พบพระองค์เข้าอย่างนี้ขอฝากชีวิตด้วยเถิด จะอยู่เพื่อรับใช้พระองค์จนวันตายเพคะ เมื่อท้าวทศวงศ์ฟังแล้วก็ให้บังเกิดความสงสารเป็นกำลัง จึงตรัสเชิญพากากีขึ้นไปยังบนหลังช้าง แล้วรับสั่งให้เลิกชมนกชมไม้มุ่งหน้ากลับพระนคร พอถึงตำหนักท้าวทศวงศ์ก็พากากีเข้าไปในห้องบรรทม และแล้วกากีกับท้าวทศวงศ์ก็ได้ร่วมรักกัน จะกล่าวถึงพระเจ้าพรหมทัต นับตั้งแต่มีรับสั่งให้ลอยแพพระนางกากีไป ก็ไม่ทรงสบายพระทัยเอาเสียเลย ทรงโศกเศร้าถึงแต่พระนางกากีเรื่อยมา ไม่มีวันหยุดหย่อน จึงทำให้พระองค์ประชวรกลับกลายเป็นโรคร้าย แล้วทำให้พระองค์เสียพระชนชีพ ครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสวรรคตแล้วก็มีการจัดงานพระศพอย่างยิ่งใหญ่ เนื่องจากแผ่นดินไม่อาจว่างจากกษัตริย์ เหล่าเสนาอำมาตย์จึงปรึกษากันเพื่อสถาปนาผู้ที่เหมาะสมให้ขึ้นครองแผ่นดินสืบไป ที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ทำการราชาภิเษกนาฏกุเวรขึ้นเป็นกษัตริย์ เพราะเป็นผู้รอบรู้ ผู้คิดอ่านดี และมีประสบการณ์ โดยขนานพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัต อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตพระองค์ใหม่ได้ทรงคิดถึงนางกากีที่ถูกลอยแพไป ให้รู้สึกคิดถึงนางเป็นอย่างยิ่ง เพราะได้กระทำกรรมกับนางไว้ ก็ทรงสงสารและตำหนิพระองค์ที่ทรงสร้างบาปกรรมแก่นาง ทรงตั้งพระทัยว่าถ้าหากนางยังมีชีวิตอยู่ จะไปรับนางกลับมาเป็นพระชายาเพื่ออยู่ด้วยกันกับนาง ต่อมาเมื่อเสด็จออกว่าราชการพระองค์ได้ตรัสถามกับเสนาอำมาตย์ว่า พวกท่านมีใครรู้ข่าวคราวของกากีบ้างหรือไม่ เมื่อถูกจับลอยแพไปเธอเป็นตายร้ายดีอย่างไร หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ มีเสนาคนหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพ่อค้าที่เดินทางมาจากเมืองอภัยสาลีได้เล่าว่า ตอนนี้นางได้รับตำแหน่งเป็นพระอัครมเหสีของท้าวทศวงศ์ได้สัก1 ปี และยังไม่มีบุตรพระเจ้าค่ะ พระเจ้าพรหมทัตพระองค์ใหม่เมื่อได้ยินดังนั้นก็ทรงดีพระทัยมาก พระนางกากีเคยเป็นคู่ของเรามาก่อน เมื่อตอนที่เรายังไปวิมานสิมพลี ฉะนั้นเป็นการชอบธรรมที่เราจะให้อำมาตย์ไปทวงนางคืนมา แล้วจะได้อภิเษกเป็นอัครชายาของเราต่อไป จากนั้นก็เขียนจดหมายเล่าถึงเรื่องราวครั้งหลัง ให้อำมาตย์นำไปถวายแด่ท้าวทศวงศ์และให้นำทหารไปด้วย 3,000 คน เมื่อท้าวทศวงศ์ได้อ่านสารแล้วก็ได้ทรงพิโรธมาก และตอบกลับไปว่า ให้ท้าวทศรถนำกองกำลังมาสัก50,000 คนถึงจะได้ตัวนางกากีกลับไป เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้อ่านสารของท้าวทศวงศ์ก็ทรงพิโรธมาก และจึงให้ทหารยกทัพไปจริงๆ และทัพทั้งสองฝ่ายก็ได้ต่อสู้กัน ทหารทั้งสองฝ่ายต่างก็ล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เพราะต่างเก่งกาจเหมือนกัน สุดท้ายท้าวทศวงศ์ก็ต้องพ่ายให้แก่พระเจ้าพรหมทัตองค์ใหม่ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ ทหารของฝ่ายท้าวทศวงศ์เมื่อเห็นผู้นำทรงตายแล้ว ทหารต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ส่วนนางกากีเมื่อทราบว่าพระสวามีสิ้นพระชนม์แล้วก็ทรงโศกเศร้าเสียใจ และท้าวทศรถก็ได้เดินทางเข้าไปยังในพระนคร รับตัวนางกากีกลับมายังพระนครพาราณสี ต่อมาพระองค์ได้สถาปนานางกากีขึ้นเป็นพระอัครมเหสี เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของพระนคร และให้นางเลิกนิสัยเดิม ทั้งคู่ได้อยู่คู่กันอย่างเป็นสุข ปวงประชาไม่มีเดือดร้อนทุกข์ใจ ไพร่ฟ้าหน้าใสไปทั่วแดน ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรื่องกากี เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าเรื่องอะไรอีก ฝากเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ